สงครามโลกครั้งที่สองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อิตาลีได้ทำการประกาศสงครามกับชาติสัมพันธมิตร เกิดการสู้รบระหว่างอังกฤษในรัฐอารักขาอียิปต์และอิตาลีในอาณานิคมลิเบีย จนกระทั่งอิตาลีพลาดท่าถูกกองทัพสัมพันธมิตรตีจนแตกพ่าย ด้วยความมั่นใจว่าอิตาลีจะไม่ทำการตอบโต้อีก อังกฤษได้ถอนกำลังบางส่วนไปช่วยปกป้องการลุกรานกรีซของฝั่งอักษะ และแล้ว เดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จอมพลเออร์วินลอมเมล และแอฟริกาขอบของเยอรมันได้มาถึงแอฟริกาเหนือ และทำการโจมตีกองทัพสัมพันธมิตรที่เพิ่งสับเปลี่ยนกำลังพลและไม่ทันตั้งตัวจนลึกเข้าไปในเขตแดนของประเทศอียิปต์ แต่ทว่ากองทัพอักษะไม่สามารถยึดโทบรูกคืนจากฝั่งสัมพันธมิตรได้ จึงได้แต่ทำการปิดล้อมไว้ ฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ความพยายามหลายครั้งในการเข้าไปปลดปล่อยกองกำลังที่ถูกล้อมอยู่ในโทบรูก และหนึ่งในนั้นคือปฏิบัติการ Battle Axe ที่ฝั่งอักษะจะต้องป้องกันการโจมตีของฝั่งสัมพันธมิตร โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮาฟายาพาร์ทนะครับ มา ตอนนี้เราเป็นฝั่งเยอรมันนะครับ ผมเป็นแอฟริกาคอปนะครับ ทำการเข้าต่อสู้กับกองทัพสัมพันธมิตรที่เป็นนำโดยฝั่งอังกฤษนะครับ ตอนนี้ มา โอ้ยนั่นรถถัง โอ้ แปลออก ลองการอาวุธต่อต้านรถถังอ่ะ อ่า ไอหยาตือ โอเค ได้หนึ่ง สวย ระวังฐานราบ ระเบิดมือ มันมีรถถังอะเราดันเข้าไปไม่ได้ โดน โดนอีกหนึ่งอุ้ย มีหมอไหมจ๊ะ หมอขอรับ หมอขอรับ ขอกล่องเลือดหน่อยดึงมาจากตัวเนี่ย เอ้ยหมอ <laughs> มันดึง ดึงกล่องเลือดออกจากหมอ หมอเอาเลือดมานี่ โอเค ต่อต่อ ตอนนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของ Operation Battle Axe นะครับ เป็นการพยาพยายามโจมตีของอังกฤษนะครับ การลุกที่ฮาฟายาพาร์ทและใน Battlefield ก็ setting ที่ Operation Battle Axe เหมือนกันครับ โอ้ shit โอ้โห Panzer Butcher โอ้โห อย่างแม่น เพี้ย นัดเดียว เพี้ย นัดเดียวเลย อ่าซึมิมาเซ็ง โอเค ผมต้องเกิดโอ้เดี๋ยว จะมาไหม จะมีใครมาไหม โอเค ผมต้องฆ่าตัวตายอ่ะ โอเค ไป ไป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 ต่อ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  สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนำศพทหาร ปืน เราใช้ฝั่งเยอรมันเท่านั้นใช่ไหมไม่ได้ เราใช้ปืน ปืนตามปีไปก่อน โอ้ลืมเปลี่ยน อืม ผมเป็นแอฟริกาคอปใช่ไหมครับหนึ่ง เปลี่ยนการแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ใส่สเตเฮม อ่า Architect สีทราย อ่ะไม่ใช่ Architect มีละ อ่า Architect ก็โอเคนี่ ใช่มันเป็นเสื้อเสื้อตัวในของทหารเยอรมันแต่มันดู late war มากเลย ผมใช้ Illusion เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Mirage โอเค กางเกงเป็น กางเกงเป็น The Wolf สีทรายแล้วกัน มาลุย ปืน มา เอ็ม จี สามสิบสี่ปืนพก ไป ขอโทษที่เปลี่ยนปืนกระทันหันครับเผื่อแบบเผื่อต้องเจอข้าศึกระยะประชิดผมใช้คาเก้าแปดมันคงจะไม่เหมาะ มาได้เวลากอกรูแล้วพี่น้อง กระสุน ปกติผมจะ setting มาก่อนแล้วว่าผมจะใช้อะไรโอ frame rate ตกตรง ด่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย frame rate ตกมากเลย เออ เออ ดับไปซะ สวยหมอ ช่วยคนเร็ว
Die Munition geht aufs Haus.
ช่วยทหารเยอรมันของพวกเรา โอเค มาต่อ ซ่อม Tiger ซ่อม Tiger ซ่อม Tiger ไป ถึง <laughs> ปีนั้นจะไม่มี Tiger แต่เราก็ต้องทำทำหน้าที่ support ที่ดีครับ โอ้ fuck วายระเบิด นิโคลาย are you alright ไม่ใช่ฟิลเฮม are you alright can you walk <laughs> เป็นมุก Call of Duty มุก Call of Duty อ่าอย่าลืมไปรับชมคลิปจากเกมอื่นของผมนะครับไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Fall Guys และอื่นๆอีกมากมายที่ผมได้ทำเอาไว้ ส่วนใหญ่เป็น Funny Moment นะครับ ที่ถูกตัดต่อมาอีกที
Für dich, Munition.
แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวๆไปเลย ทำลาย flare ทำลาย flare ไอ้เชี่ยหมดกระทันหัน ลืมดูกระสุนเกือบละ มันอยู่ข้างหน้า เอาเชียร์เพื่อนล้ม ไปเลย ท่านนายพลลอมเมลสั่งเรามาแล้ว ลุย ลุยให้ราบ
Munition, Soldat.
ดัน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  อุ้ยเราดันลึกมากเลยตอนนี้ เยอรมันดันดุครับ โอเค Bravo six อู้ โอ้โหแม่งลากปืนไม่ทัน ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ผมอยู่โล่งเกินไปด้วยเพราะอยู่โล่งเกินไปก็เลยโดนกระทืบ จากพวกอังกฤษได้แต่อังกฤษเยอะมากเลยตะกี้เนี่ยแม่งโลภเลยอะเราเห็นแล้วแบบ อ้า อยากได้ ไปโอ้โหแหมแหมแหม Mosquito หรือเปล่าใช่ป่ะ Mosquito หรือ Blenheim ลำตะกี้นี้ผมแยกไม่ค่อยออก โอเค ทีกา over here วายวายสเต็กเฮาสเต็กเฮามาพี่น้องกลับก่อนพี่ลูกพี่โอ้โหมึงท้าทายมาก สเต็กเฮา
Haben einen Panzerwagen.
วิ่งขึ้นเส้นขอบฟ้ามาเลยหนู มา โผล่มาเลย มันไกลอะผมไม่อยากยิงเพราะไม่งั้นมันมันจะเสียท่าได้ถ้าเกิดข้าศึกรู้ตำแหน่งเราแต่ก็ยิงไปแล้วตะกี้นี้แม่งพูดไม่ทันขาดคำ ข้างหลังเป็นไงบ้างโอเค ดัน ไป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 ควักปืนพกรอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าศึกมาทางนี้บ่อย จัดให้มันสักที ได้หน่อยนะ คือไม่มีเพื่อนช่วยดันเลย กูอยู่คนเดียวเลย มาเพื่อนดันไปข้างหน้าแล้ว อ่าหลังหลังอาเชอร์ หลังเอมิยะไม่ใช่ น่าจะกำลังดี ไปเลยลูกพี่ไทเกอร์ ลูกพี่มาจากอนาคต บ้าเอ้ย จริงๆผม จริงๆผมว่าการล็อกปีก็ไม่เลวนะแหมแหมแหมคำมาชน นายยังโอเคไหมโอเคนะโอเค น่าจะล็อกปีไปเลยว่าปีนี้ปีนี้เป็นอาวุธชนิดนี้แบบ Postscriptum ไอ Chapter ที่เป็นฝรั่งเศสมาอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเจ๋งนะคือแบบ เอาตรงตัวผมเองไม่ไม่ค่อยสนใจเกม World War ทู ที่มัน balance นะเพราะ Rising Storm ภาคแรกมันก็ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ balance นะ Red Orchestra เงี้ยแบบมัน balance มากมั้ง <laughs> ก็ไม่เออแบบผมโอเคไงแต่คือผมเข้าใจว่าผู้เล่น casual จะไม่ค่อยโอเคดังนั้น Battlefield ก็เลยต้องเอาความ balance นิดในระดับหนึ่ง มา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 ซ่อมให้ซ่อมให้ซ่อมได้ไป ขับไล่พวกอังกฤษกลับไปมึงกลับอียิปต์ของพวกมึงไปเลย โอ้เยอะ กดเข้าไปกดเข้าไปดัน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 โหลดโหลดวิ่งไปโหลดไปวิ่งไปโหลดไป หลับแป๊บหนึ่งไทเกอร์ ไปต่อ กระสุน
Munition! Greif zu!
ตาย พงพงกิจอยู่ สิบเก้านัดสิบเก้านัดสุดท้าย เออได้หัวถอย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 ขอ reload ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเฉียวหัว ที่รักเธอโอเค ไหม
Ich bin bei dir, Soldat!
ไปตื่นในเวลา Wake the fuck up samurai We got a bread to kill โอ้ชะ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 ไม่ทันอ่ามาเลยวิ่งเข้าเป้ามาเลยจ้า สวยงามดันไปไปไป
Die Munition geht aufs Haus!
มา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  นี่มันสงครามไหมหนู กระสุนมันจะลอดหัวนายทุกนัดเลยไม่ได้นะเพื่อน อ่าขอกินน้ำหน่อย หมูนี้ผมใช้เสียงเยอะผมต้องกินน้ำ เกิดกับพี่ไทเกอร์อันน่ารักของเรา ว้าวโอ้ว้าว กูเกิดปุ๊บกูวิดพื้นเลยสินะ โอ้ขอบคุณครับหมอโอเคมาซ่อมไทเกอร์ โอเคโอเคโอเคไทเกอร์รอสักครู่ครับผมติด โอเค โอเคไทเกอร์ ไปต่อได้ อุ้ย อ๋อผมลืมบอกผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ping ก็จะร้อยหนึ่งเหมือนเดิมเวลาเวลายิงก็จะหน่วงนิดนิดนึงในระดับหนึ่ง จะสังเกตว่ากระสุนมันจะไม่เข้าเป้าทันทีที่ผมยิง มานี่ไทเกอร์ โอเค โอเค ยิง flare ทิ้งนะครับ flare นะครับเห็นมีถามทุกคลิปเลย flare เอาไว้ spot ตำแหน่งศัตรูนะครับ แล้วก็กด X สองทีเพื่อสไลด์เป็นกดนั่ง tog ปุ่ม toggle การนั่งครับไม่ใช่ปุ่มนั่งแบบกด control นั่งใช่ป่ะมันจะนั่งนะครับปล่อยจะยืนแต่ถ้ากด X คือมันจะเป็น toggle การนั่งก็คือกด X ปุ๊บมันจะนั่งไปเลย โอเคตาย วิ่งตามรถถังเรา สแต็กเฮา อืม โอ้ มันกลับมาแล้ว มันตะมันเจ็บบ้างไหมเนี่ยโดน เอ็ม จี ยิงจำได้ว่าตอนเกมมันเพิ่งเปิดอะ เอ็ม จี สิบสองแม่งปั่นทีเดียวสปิตไฟร่วงอะก็เลยแบบ เหมือนจะโดน nerf ไปเยอะ มันแบบใส่เอ้ย เอ็ม จี สี่สิบสองติดกระสุนไฟเออพูดเดียวร่วงจำได้ ติดกระสุนแบบจอจอเกาะ แต่ผมไม่ได้ติดมาไง เอ็ม จี สามสี่ผมเป็น เน้นยิงยิงกดดันคน โอเคผมจะดันขึ้นมาข้างหน้านะชนะแล้ววู้ อะไรพวกอังกฤษไร้สาระน่ะวู้ฮู้ป้ากลัวป้ากลัวหลบกระสุน โอ้เยอะมาก เยอะมาก
Granate, runter!
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ถึงแม้ว่าความพยายามจะฝ่าไปช่วยโทบูของฝั่งสัมพันธมิตรจะล้มเหลว ต้นเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฝ่ายอักษะที่เสบียงร่อยหรอ บวกกับได้เริ่มทำการรบกับฝ่ายสหภาพโซเวียตทำให้กำลังต่างๆถูกส่งไปแนวรบยุโรปตะวันออกมากกว่าแอฟริกาเหนือ แถมกำลังพลฝั่งสัมพันธมิตรในอียิปต์ทำการโจมตีอย่างไม่ลดละ ทำให้ฝ่ายอักษะทำการถอยร่นและยุติการปิดล้อมโทบรุก แต่ทว่าสงครามในแอฟริกาเหนือ ก็ยังคงดำเนินต่อไป